บททดสอบอันโหดร้ายจากการใช้ชีวิตกลางแจ้ง นั้นคือความทรงจำที่ประทับใจไปอีกยาวนาน
HANG OUT, let's go.
เคยสงสัยไหมครับ ว่าทำไมในทริปที่เราได้ไปนอนโรงแรม 5 ดาว ซึ่งมีบริการทุกระดับประทับใจ นั้นกลับเลือนหายไปจากความทรงจำอย่างรวดเร็ว แต่ภาพของคืนวันที่พายุซัดจนเต็นท์แทบปลิว หรือในการเดินทางที่ต้องกู้รถให้ผ่านอุปสรรคจากหล่มโคลน กันบนเส้นทางอันหฤโหด กลับยังคงชัดเจนราวกับว่ามันเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานนี้เอง นักเดินทางหลายคนเรียกสิ่งนี้ว่า Type 2 Fun หรือความสนุกประเภทที่ 2 มันคือความสนุกที่ไม่ตลกเลยในขณะที่กำลังพบกับเหตุการณ์ แต่ยิ่งพบกับความโหดร้ายมากเท่าไหร่ รสชาติของความทรงจำนั้นก็ยิ่งจะเข้มข้นขึ้นอีกเท่านั้น และมันจะกลายเป็นเรื่องเล่าที่วิเศษที่สุดเมื่อเวลาผ่านไป ลองหลับตาแล้วนึกถึงวินาทีที่เสียงลมกรรโชกปะทะกับผืนผ้าใบ ในท่ามกลางพายุฝนที่ทั้งลมแรงและฝนกระหน่ำอย่างรุนแรง วินาทีที่เสาเต็นท์ที่มั่นคงต้องโค้งงอและหักลงมาต่อหน้าต่อตา หรือว่าการเดินทางอยู่กลางป่าที่มืดมิด แถมยังมีพายุฝนที่สาดกระหน่ำลงมาจนมองไม่เห็นทางข้างหน้า ความกลัวและความเหนื่อยล้าเหล่านี้ จะดึงสัญชาตญาณในการเอาตัวรอดของเราออกมา และนั่นคือช่วงเวลาที่เราได้ตื่นรู้มากที่สุดในชีวิต หรือแม้แต่เส้นทางป่าที่ถูกเปลี่ยนสภาพด้วยฝนหลงฤดู จากดินแห้งกลายเป็นปลักโคลนเหนียวข้น ที่พร้อมจะกลืนกินล้อของรถทุกๆ เส้นที่เหยียบลงไป เสียงเครื่องยนต์ที่ครางกระหึ่ม กลิ่นคลัตช์ไหม้ และความร่วมแรงร่วมใจของเพื่อนร่วมทางที่ต้องช่วยกันกู้รถกันแบบซ้ำแล้วซ้ำเล่าท่ามกลางความเปียกปอน ชั่วโมงแล้วชั่วโมงเล่า กว่าจะผ่านพ้นเส้นทางอันหฤโหดนั้นออกมาได้ ร่างกายอาจจะบอบช้ำ แต่หัวใจกลับพองโตอย่างประหลาด หรือใครเล่าที่จะลืมความหนาวเย็นระดับเลขตัวเดียวได้ลง ความหนาวที่แทรกซึมผ่านถุงนอนราคาแพง เข้าไปถึงกระดูกจนฟันกระทบกันไม่หยุด สุดท้าย ความพยายามที่จะนอนก็ต้องพ่ายแพ้ และทำได้เพียงแค่ลุกขึ้นมานั่งผิงไฟ ล้อมวงกันส่งแก้วเครื่องดื่มร้อนๆ ที่ดูเหมือนจะเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดในโลกสำหรับวินาทีนั้น ทำไมเราถึงโหยหาความทรมานเหล่านี้ คำตอบอาจอยู่ที่ว่า ความลำบากคือเครื่องมือชั้นดีในการกระเทาะเปลือกนอกของมนุษย์ออกไป เมื่อไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวก ไม่มีเทคโนโลยีคอยเกื้อหนุน เราจะเหลือเพียงตัวตนที่แท้จริง และมิตรภาพที่ผ่านการเจียระไนด้วยอุปสรรค ความทรงจำที่ยาวนานไม่ได้ถูกสร้างจากความสะดวกสบาย แต่มันถูกสร้างจากร่องรอยที่โลกทิ้งไว้ให้เรา ไม่ว่าจะเป็นร่องรอยการขูดขีดที่ตัวรถ รอยฉีกขาดบนผืนผ้าใบ หรือแม้แต่รอยแผลในใจที่กลายเป็นความภูมิใจว่า ครั้งหนึ่งเราเคยผ่านมันมาได้ ดังนั้นในวันที่เราออกไปใช้ชีวิตกลางแจ้ง แล้วทุกอย่างดูเหมือนจะผิดแผนไปเสียหมด ฝนตก รถพัง หนาวจัดจนนอนไม่ได้ ขอให้ยิ้มรับมันไว้เถอะ เพราะว่าเรากำลังอยู่ในขั้นตอนของการสร้างมหากาพย์ส่วนตัวที่จะนำมาเล่าใหม่ได้อย่างไม่รู้จบ และนั่นคือรางวัลที่แท้จริงของนักเดินทางที่ออกมาใช้ชีวิตกลางแจ้ง
ขอขอบพระคุณในการรับชมรับฟัง โปรดอย่าลืมกดติดตาม กดชอบ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างสรรค์ผลงานของพวกเรากันต่อไปด้วยนะคะ